ว่าคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงนะครับดูพิธีการแล้วกันนะครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยคือว่าหันหลังเนี่ยโดนทุบไป2ตุ๊บแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะที่ทางลุงพลเนี่ยโผล่เข้าไปแล้วก็กระชากหน้ากากของผู้สื่อข่าวคนนี้ออกนี่เขานักมวยเก่านะครับผู้สื่อข่าวของอมรินทร์ทีวีนี่นะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่เจ้าหน้าที่สำนักงานป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนะครับ เข้าไปตรวจสอบไม้ท่อนภายในบ้านของนายชัยพล ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังอ่านข้อร้องเรียนให้นายชัยพลฟังอยู่นะฮะท่ามกลางสื่อมวลชนเนี่ยที่ติดตามข่าว นายชัยพลครับเกิดอาการไม่พอใจครับเข้าไปแย่งไมโครโฟนครับแล้วก็ทุบไปที่หลัง ผลักไหล่นายณภัทรซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวนะครับของสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ทำให้ชาวบ้านต้องนำตัวนายชัยพลนะครับออกไปฮะ นายณภัทรได้บอกว่ารู้สึกตกใจครับกับเหตุการณ์ที่ถูกแย่งไมค์ครับ ก็ยืนยันนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการสัมภาษณ์นายชัยพลเลยนะเพราะว่าเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยกำลังชี้แจงเอกสารร้องเรียนให้กับนายชัยพลฟังอยู่ แต่ว่าจู่ๆนะครับนายชัยพลเนี่ยก็เข้ามาก่อเหตุครับ ซึ่งตัวเองเนี่ยพยายามที่จะพูดว่าอย่าทำร้ายอย่าทำร้าย แต่ว่านายชัยพลนะฮะ ยังปรีเข้ามาแล้วก็กระชากหน้ากากอนามัยออก แล้วนายณภัทรเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เป็นการหยอกล้อนะเพราะว่า ขณะเกิดเหตุนะครับนายชัยพลเนี่ยกัดฟันด้วย เข้ามาด้วยท่าทีที่ว่าขึงขังน้ำเสียงดุดัน จึงเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหารให้ ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
จังหวะนั้นผมก็พยายามพูดว่า คุณอย่ามาทำร้ายร่างกายผม ผมมาทำหน้าที่สื่อ แต่ลุงพลก็ได้ปรี่เข้ามา
อืม
แล้วก็พยายามจะกระชากแมสผมออก พอกระชากแมสแล้วก็พยายามจะเข้ามาบีบคอ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น จังหวะนั้นทางด้านของยูทูบเบอร์เองแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันแยก
อืม อืม
เขาก็เลยไม่สามารถทำอะไรผมต่อได้
ตกใจไหม
ก็ตกใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนักข่าวที่มาทำข่าวที่กกอกหลายเดือนเหมือนกัน ผมไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของลุงพล
อืม
นะครับ ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลุงพลถึงมาทำร้ายร่างกาย แล้วก็มาคุกคามข่มขู่สื่อมวลชนแบบนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อืม
เมื่อคืนนี้ลุงพลไปให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกไม่ได้บีบคอเพียงแค่อยากจะเปิดหน้ากากดูว่าใครแล้วก็อยากจะขอโทษน้องนักข่าวถ้าเขาให้โอกาสค่ะ ฝั่งตำรวจไปถามพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะบอกว่า จะเข้าข่ายทำร้ายร่างกายหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจท้องที่จะเป็นผู้พิจารณาซึ่งถ้าเข้าข่ายทำร้ายร่างกายแม้เพียงเล็กน้อยนะคะอันนี้จะเข้าข่ายความผิดทางอาญามาตรา 391 ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเปิดเผยถึงกรณีที่นำนายชัยพลและพยานกว่า 10 ปากเข้าเครื่องจับเท็จและให้ผู้เชี่ยวชาญซักถามคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณหรือชมพู่ก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะจะทราบผลอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นผลมาจากเครื่องจับเท็จต้องนำไปรวมกับพยานหลักฐานอื่นประกอบในสำนวนคดีด้วยพร้อมยืนยันการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนั้นคืบหน้าไปมากค่ะ
ครับย้อนกลับไปนะครับเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เกิดขึ้นระหว่างที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยไปตรวจสอบท่อนไม้ที่นายชัยพลเนี่ยอ้างว่าเป็นไม้ตะเคียนฮะ
เจ้าแม่ตะเคียนถูกสร้าง
ลอยมากับน้ำมาติดคลองข้างบ้านจึงนำขึ้นมาให้กับผู้คนกราบไหว้
ผ่าน ลุงพล ซึ่งทั้งคู่ริเริ่มเปิดรับบริจาคเงินจากผู้มีจิตศรัทธา
ตามความเชื่อ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไม้ตะเคียนจริงนะฮะถือว่าเป็นไม้หวงห้ามด้วย
บูรณะให้กับบ้านกกอก ตูม
ไม่สามารถครอบครองได้ครับเพราะว่า
มุกดาหาร
ไม่ได้ถูกตัดในที่ดินกรรมสิทธิ์แล้วก็ต้องส่งมอบให้กับกรมป่าไม้
รอบบ้านลุงพล ด้วยร้านค้า ของฝากของที่
นายชัยพลก็จะมีความผิดด้วย
ฝั่งตรงข้ามเป็นหมู่บ้าน
ผลการตรวจสอบเนื้อไม้ครับ
ครอบครัว
นายพรพิรมอุระแสงซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
ด้วยสวนยางพารา เรื่องราวของลุงพล
ยืนยันว่าเป็นไม้มะค่าแต้ครับหรือชื่อทางการคือว่าไม้มะค่าหนามไม่ใช่ไม้ตะเคียน
กนกพรสัตตแสนศิลป์ ใจย้ายจากจังหวัดเชียงใหม่มาเช่าที่สวนยางบ้านกกอกนานกว่า 3เดือน
แล้วล่าสุดนี้นะครับนายวีระสายแก้วเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานกรมป่าไม้
วิชาการ มหาวิทยาลัย
นำบันทึกหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์สภ.
ว่า หากบ้านกกอกจะกลับมาสู่สภาพเดิม
กกตูมให้เอาผิดกับนายชัยพล ฐานครอบครองไม้หวงห้ามไม้มะค่าแต้
ต้องผ่านกระบวนการทางความคิด และสังคม
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้
ป่า จัดการพื้นที่สร้างกระบวนการเรียนรู้
พุทธศักราช 2484 นะครับ
ดูบรรยากาศในภาพรวม
ทำให้เช่นนั้น ก็อาจถูกทำลายจากการรับ
ของบ้านกกอกที่เกิดขึ้นในเวลานี้
ผ่านสื่อบาง ที่พยายาม
ห่างจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของชมพู่มา
ข้อเท็จจริง
8 เดือนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังไม่มีคำตอบว่าเพราะอะไร
รอบบ้าน ไปด้วยร้านค้า ฝาก
นายชัยพลจึงไม่พอใจผู้สื่อข่าวครั้งนี้
ตรงข้ามเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์กว่า 30 ครอบครัว
แต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกมันทำให้มียูทูบเบอร์จำนวนมาก
ที่มาปักหลักเช่าสวนยางพารา เรื่องราวของลุง
ตอนนี้ไปกางเต็นท์นอนเกาะติดชีวิตนายชัยพลกับป้าแตนเลยค่ะ
กนกพรสัตตแสนสินตัดสินใจย้าย
ครับ
มีผู้คนมากกว่า
จากจังหวัดเชียงใหม่
30 ครอบครัวไปเช่าที่สวนยางพารา
มาเช่าที่สวนยางบ้านกกอกนานกว่า3 เดือนเพื่อขายอาหาร
ไปขายของมั่ง ไปไลฟ์บ้าง
หลังติดตามการ
บางคนบอกว่ามาจากจังหวัดเชียงใหม่มาปักหลักขายของเลย
ยูทูบเบอร์เห็นว่าพอจะเป็นช่องทางค้าขายได้
ล้อไปกับการนำเสนอเรื่องราวของลุงพล
ค่าเช่าก็ไม่แพงมาก
คนที่ไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการสร้างรายได้ ได้ไปขายของเนี่ยนะคะ ในขณะที่คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็ยังไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ มันก็เลยดูเหมือนว่าทำให้ภาพรวมบริบทของบ้านกกอกตอนนี้เปลี่ยนไปค่ะ
การฝังตัวในสังคมเนี่ยมันทำให้คนนอกนี่ไม่รู้เลยว่า ข้อเท็จจริงในสังคมมันเป็นยังไงไง นั่นแหละทีนี้มันถูกชักนำและก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ เข้าใจผิดก็คือคนข้างนอกนะ แต่คนข้างในก็ยังเข้าใจผิดในเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นเพราะต่างฝ่ายก็เหมือนกับ กำลังจะถูกแย่งชิงจากสื่อ ไปเป็นเหมือนกับไปเป็นตัวละครของตัวเอง
ขณะที่องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยออกแถลงการณ์นะครับประณามการกระทำของนายชัยพลนะครับกรณีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวี แล้วก็เรียกร้องเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินคดีด้วยนะครับผมได้คุยกับน้องนักข่าวคนนี้เหมือนกันเมื่อวานนี้ ก็ถามไปว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมตอบโต้กลับบอกว่าไม่จำเป็นที่ว่าต้องทำนะแต่ว่าคนที่มีความรู้อะไรเองเนี่ยก็ไม่ควรที่ไปตอบโต้กลับหรือว่าใช้ความรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่าเชื่อว่าเป็นการคุกคามสื่อเขาว่าอย่างนั้นรู้จักกันมานานแล้วนะฮะ